การอยู่อาศัยที่ดี คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ยืนยาว Origin Thonglor World ความหมายของการอยู่อาศัยที่ดี จากองค์ประกอบด้าน Wellness และ Aesthetic เพื่อการใช้ชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ ต่อสายสัมผัสกับธรรมชาติ ต้นทางสำคัญขององค์ประกอบในชีวิต ท่ามกลางผืนป่าขนาดใหญ่กว่าสี่ไร่ใจกลางทองหล่อ World Wellness Living โครงการ Freehold Mixed Use แห่งเดียวใจกลางทองหล่อ ที่ที่ช่วยให้สุขภาพกาย ใจ และจิตวิญญาณ ดีขึ้นในทุกๆวัน เมื่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และจิตวิญญาณดี เป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดแนวคิด Body Mind Soul แนวคิดที่ช่วยให้คุณได้ดูแลสุขภาพกายอย่างมีความสุขหลากหลายรูปแบบ ให้คุณได้มีพื้นที่ออกกำลังกายที่เป็นส่วนตัว พร้อมรองรับความชอบที่หลากหลายของคุณ เลือกผ่อนคลายไปกับสระว่ายน้ำที่โอบล้อมไปด้วยวิวท้องฟ้า สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะฟื้นคืนความสดใสให้ผิวพรรณ เพียง สาม นาทีด้วยนวัตกรรมร้อนสลับเย็น พิเศษเฉพาะคุณ สมิติเวช First Member ให้คุณดูแลสุขภาพและรับบริการอย่างสะดวกสบายตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะสุขภาพจิตที่ดีนั้นสามารถส่งต่อความคิด ความรู้สึกเติมเต็มจิตใจอย่างใกล้ชิด ร่วมกับคนที่คุณรักผ่านสังคมรอบข้าง บน Heavenly Lounge พื้นที่พักผ่อนแสนอบอุ่น สร้างช่วงเวลาที่สำคัญร่วมกัน เติมเต็มจิตใจกับคนที่คุณรัก เพื่อความสัมพันธ์ที่ยืนยาว สร้างความสุขได้ทุกๆวัน บนพื้นที่เดียวทั้ง Indoor และ Outdoor พื้นที่พักผ่อนที่ออกแบบให้คุณทำกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบ เติมความผูกพันบนชั้นสูงสุด เก็บเกี่ยวเวลาแห่งความประทับใจ ท่ามกลางความสวยงามของวิวมหานคร นอกจากกายและใจที่ดีแล้ว การเติมเต็มจิตวิญญาณก็เป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่โลกของท่วงทำนองแห่งเสียง ล่องลอยไปกับ Sound Healing ศาสตร์แห่งเสียงที่ช่วยบำบัดและสร้างสมาธิให้คุณ นอนทิ้งตัวและปล่อยใจให้เคลิบเคลิ้ม สัมผัสความสบายจากวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดผ่านฝ่ามือ แช่ออนเซ็นในบรรยากาศสุดผ่อนคลายเป็นส่วนตัว ที่โอบล้อมคุณไปด้วยธรรมชาติ ได้ใช้ช่วงเวลาการพักผ่อนอย่างคุ้มค่า สูดหายใจให้เต็มปอดกับอากาศบริสุทธิ์ เติมพลังชีวิตจากภายในที่ Oxygen Lounge สัมผัสประสบการณ์ทั้งหมดนี้ที่ World Wellness Living จุดเริ่มต้นแห่งเส้นทางสุขภาพดีอย่างยั่งยืนในแบบของคุณ Body Mind Soul เพราะเราเข้าใจคุณเป็นอย่างดี Origin Thonglor World.